ยินดีต้อนรับสู่ Auto Zoney ช่องที่นำเสนอรีวิวข่าวสารและข้อมูลเชิงลึกล่าสุดเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถที่หลายคนรอคอยและคาดว่าจะเป็นที่พูดถึงในวงการยานยนต์ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงสเปคฟีเจอร์หลักๆ และความคิดของเราเกี่ยวกับวิธีที่รถคันนี้โดดเด่นใน segment ของมัน Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า เป็น เอส ยู วี ที่ทันสมัยและมีสไตล์ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่มที่ต้องการทั้งสมรรถนะและดีไซน์ที่สะดุดตา หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของรถคันนี้คือดีไซน์ภายนอกที่มีความกล้าหาญและดุดัน เส้นสายที่เฉียบคมผสมผสานกับกระจังหน้าขนาดใหญ่และรูปลักษณ์ที่กว้างขวางทำให้มันดูมีความมั่นใจในทุกการขับขี่ Toyota Revo เป็น เอส ยู วี ที่น่าสนใจซึ่งผสมผสานระหว่างความหรูหราและการใช้งานได้อย่างลงตัว มีตัวเลือกสีและการตกแต่งภายนอกที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และด้วยล้อขนาดใหญ่ Revo จึงมีท่าทางที่ดุดันยิ่งขึ้นแต่ยังคงรักษาความสง่างามที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ในส่วนของห้องโดยสาร Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นการออกแบบที่หรูหราโดยมุ่งเน้นความสะดวกสบายและการใช้งานที่ง่าย ห้องโดยสารมาพร้อมวัสดุพรีเมียมเช่น เบาะหนังพลาสติกคุณภาพสูงและพื้นผิวที่สัมผัสนุ่มการออกแบบโดยรวมสะอาดตาและใช้งานได้ง่าย พร้อมระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ที่ใช้งานร่วมกับ Android Auto และ Apple CarPlay ได้อย่างราบรื่นทำให้สามารถเข้าถึงการนำทางสื่อและการสื่อสารได้อย่างสะดวกหน้าจอสัมผัสตอบสนองได้ดีและมีอินเทอร์เฟซที่ลื่นไหล ทำให้การใช้งานเป็นเรื่องที่สนุกและสะดวกสบาย นอกจากนี้ห้องโดยสารยังมีขนาดกว้างขวาง ทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถนั่งได้อย่างสบาย พร้อมทั้งมีพื้นที่สำหรับขาและศีรษะที่เพียงพอทั้งในเบาะหน้าและหลัง ด้านเครื่องยนต์ Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่น่าประทับใจ มีเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบที่มอบพละกำลังมากมาย ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันได้อย่างดี เครื่องยนต์นี้ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้ามอบประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่นแต่ตื่นเต้น สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่สูงขึ้นยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เบนซิน เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ รุ่นไฮบริดไม่เพียงแค่ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น แต่ยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในเรื่องขององค์การขับขี่ Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการควบคุมที่แม่นยำและการบังคับเลี้ยวที่ตอบสนองได้ดี มันมอบการขับขี่ที่ราบรื่นดูดซับความไม่เรียบของถนนได้ดี และให้ความรู้สึกมั่นคงในการขับขี่ในโค้ง ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวงหรือบนถนนที่ขรุขระ Revo มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งคล่องตัวและมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ได้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยมและความมั่นคงโดยเฉพาะในสภาพอากาศที่ย่ำแย่ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวที่มองหายานพาหนะที่มีความหลากหลายและเชื่อถือได้ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญเสมอและ Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับชุดคุณสมบัติด้านความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense รวมถึงการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ การเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และการตรวจจับจุดบอดซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยป้องกันอุบัติเหตุและทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ Revo ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยหอลายจุด โครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรง และระบบความปลอดภัยอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่เกิดการชน ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องยนต์เบนซินหรือรุ่นไฮบริด Revo ถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไกลและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นไฮบริดโดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องระยะทางต่อการเติมน้ำมันที่น่าประทับใจทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยไม่ต้องลดทอนสมรรถนะ สรุปแล้ว Toyota Revo สองพันยี่สิบห้า มอบความลงตัวระหว่างสมรรถนะความสะดวกสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด เอส ยู วี ไม่ว่าคุณจะมองหารถที่มีกำลังแรงสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือรุ่นที่ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอน Revo ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดหากคุณต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับรีวิว สเปคและฟีเจอร์ของรถใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม Auto Zoney เราคือช่องเดียวที่คุณต้องการสำหรับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ และเรามักจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดให้คุณเสมอ